เออมึงเจอท้องน้อยอย่าเบ้ยอ่ะ เยอะมุนน้องไปละเกินนะ เนเด้ออ่ะที่จะลีโลเนินดับผ้าเนอะ
ได้
แล้วเนเก็เมื่อฉันแหละท้องอยู่
ขึ้นไปด้านบน เพื่อมอง ด้านบนว่าเห็นมาแค่ไหน
นี้นี่นะทุกคนเดี๋ยวผมพยายามให้ดูหมู่บ้านตรงนั้นก่อนนะ หมู่บ้านหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะทุกคน พี่ๆทุกคนครับวันนี้ผมก็ขึ้นมาตามหาภรรยาของผมนะที่ แม่หมอชราหรือแม่หมอแก่นั้นบอกผมมานะเขาบอกให้ผมขึ้นมาบริเวณนี้ ผมก็มาถึงที่ตรงนี้แล้วนะ วันนี้ ผม ไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมมากับพานหานอีกแล้วนะวันนี้ผมไปขอความร่วมมือกับพานหานและฝั่งพวกพี่แฝดนั้นก็ ไปหากันนะไปด้วยกันนะพี่แฝดเล็กกับพี่แฝดใหญ่ไปด้วยกันผมมากับพานหาน พานหานบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยนี่นะทุกคนพานหานมาถึงแล้วนะ ตอนนี้พานหานก็เดินดูรอบๆอยู่นะเมื่อกี้นี้อันนี้ก็ถึงละเดี๋ยวยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะ
ตรงนี้ใช่ไหม ที่พี่ชายเองบอกว่ามัน
ใช่
เอาตัวภรรยาเองมาตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วมัน ก็หลอก เอาสร้อยไป แต่โชคดี สร้อยที่หายไป มันเป็นของปลอม
อืมทุกคน คือพี่แฟนเล็กอะก็ได้มาตามหาพวกมันแล้วนะ แต่ พี่แฟนเอาทำสร้อยปลอมให้มันนะ มันก็เชื่อนะ
มันคิดว่าเป็นสร้อยจริง
อืมครับ เดี๋ยวก็ฝากพี่ๆทุกคน เป็นกำลังใจให้ผม และพันหารในการตามหาตัวไอ้คุณด้วยนะครั้ง ในการตามหาตัวไอ้คุณครั้งนี้ด้วยไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อตอนนี้พันหารก็พยายามให้ผม เดินตามพันหารไปละไปทุกคนเดี๋ยวผมขอเปิดกล้องหลังและเดินตามพันหารไปก่อนแล้วนะ ไปทุกคน นี่นะ
ไอ้กิ๊
ครับพันหาร
ตรงนี้ ข้าเห็นภาพ ที่ไอ้คน มันเอาภรรยาเองมาด้วย
ตรงนี้เหรอครับท่าน
ใช่
อันนี้พันหารกระสือ
ไอ้แฝดเล็ก มันโยน เหมือนสร้อย แต่เป็นของปลอม ให้มัน
ตอนนี้พรานหาร
คิดไม่ผิดจริงๆว่ามันต้องเลี่ยมใจ มันฉลาด มันจะเอาสร้อยให้ครบสามเส้น มันถึงจะคืนตัวภรรยาเจ้า
ครับท่าน
ไป ทางนี้
ครับพันหาร ตอนนี้พันหารก็เหมือนจะ รู้สัมผัสได้นะว่าไอ้คุณอ่ะมันมาทางนี้นะ
มันไม่ได้มีแค่คนเดียว
ใช่ครับท่าน
มันมีเป็นกลุ่ม
เฮ้ย
พวกเราแค่ไม่รู้
ท่านถ้า พันหารครับ ผมเห็นอะไรแปลกๆครับ
ไง
อันนั้นมันเป็นรูอะไรล่ะครับ
ไหน
เนี่ยครับ ข้างบนเนี่ยเหมือนมีรูถ้ำเลยนะ
ตรงไหน
หรือตาผมลายหรือเปล่านะ
ตรงไหน
ตรงหินก้อนเนี่ยครับ
มันไม่ใช่รูถ้ำมันเป็นโพรงของสัตว์
อ๋อครับ
ไป
ตอนนี้พันหารก็นำหน้าผมไปแล้วนะ พันหารผมจะบอกอะไร ให้พันหารทราบบางอย่างครับ
ว่าไง
ช่วงที่ผมเดินทาง มาหาภรรยาผมนะผมเจอ หมอชราหมอแก่คนหนึ่งด้วยครับ
เราเองไปบอกกับมันว่าอย่างไร
ผมบอกว่าผม ตามหาภรรยาผมครับมันบอกว่า มันรู้รู้จัก ไอ้ขุนด้วยครับมันเป็น ไอ้ขุนเป็นศิษย์ของมันครับ
อืม ข้าว่ามันแปลกๆนะ
ผมก็ ยังไม่เชื่อใจหมอ แก่คนนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
หรือ ไอ้คุณ จะเป็นคนของมัน
อันนี้ผมก็ บอกไม่ถูกเหมือนกันครับพันหาร
เราก็ระวังตัวแล้วกัน อ๋อยังไม่เจอหน้ามัน
อุ้ย
ไอ้หมอ
ตอนนี้
ชราที่เจ้าบอกไว้น่ะ เจอไม่เจอ ไปดู
ตอนนี้เดินไปไม่ได้นะทุกคน หนามเกี่ยวขาเต็มเลย ติดแน่นด้วยนะ ขออภัย ในการเดินทางช้าหน่อยนะ ถ้าท่าน
เจ้าเป็นอะไร
หนามมันเกี่ยวขาผมครับ
เออระวังระวังด้วย น้ำบางชนิด มันมีพิษแรงมาก
ครับท่านขอบคุณท่านที่ เตือนครับ ก็พยายามหาดูรอบๆข้างหลังด้วยนะ
อืม เราพอจะมี ร่องรอยของมันแล้ว
ใช่แล้วครับท่าน
ทาง ไปที่ของมัน
เหมือนทางนี้เหมือนจะเป็นอุโมงค์ข้ามไปอีก ที่หนึ่งเลยนะครับท่าน
ใช่ แต่ข้าไม่รู้ว่าต้องไปไกลแค่ไหน นี่แหละที่ไม่มีใครรู้ว่าที่ของมันอยู่ลึกขนาดไหน ตามมา
ครับท่าน ท่านห่านครับ
ว่ายังไง
เรา จะเจอมันไหมครับวันนี้ ผมอยากจะสั่งสอนมันมากเลยครับ ผม
อยากเจอมัน ข้าคิดเหมือนกับเจ้า
ผมแค้นมันมากเลยครับ
ข้าเข้าใจ ข้าเข้าใจดี ข้าก็เป็น ที่มันแค่คนมีความรัก โอ้ย น้ำเกี่ยว
เป็นไรครับท่าน คน ก็ขนาดพันหานยัง โดนน้ำเลยนะแล้วผมที่ไม่ค่อยจะเดินป่าระวังระวังเนี่ย ผมก็ มีวังโดนเยอะกับพันหานอยู่เนี่ยต้นไอ้หานต้นไอ้เนี่ย อากาศที่นี่ร้อนมากเลยครับท่าน
ใช่ ทีนี้ มันร้อน แต่ว่า ไอ้คุณ มันเตรียม ที่เตรียมทาง สำหรับหนีพวกเราอย่างดี มันฉลาดจริงๆมันทำทางไว้เยอะมาก
ครับท่าน
อืม หัวมันดีจริงๆไอ้หนุ่มคนนี้
ทางมัน
มันใช้ประสบการณ์ ในการอยู่ป่า แต่คุ้มค่าจริงๆ
ครับท่าน ท่านเราว่าผมว่าเรานั่งพักกันก่อนไหมครับตอนนี้
ได้
ผม หมดเหมือนจะ อ่อนแรงนะครับท่านตอนนี้
ข้ารู้ ว่าตอนนี้เอง เองมีกำลังใจ เองเป็นห่วงภรรยาเองท้อ จนเองเครียด ข้าเข้าใจ ข้าก็ช่วยเจ้าเต็มที่
ครับท่าน ขอบคุณท่านอีกครั้งเลยนะครับ
เชิญนั่งพักก่อน
ครับ
ข้าจะตรวจสอบข้างหน้า เองนั่งพักไปก่อนนะ
ครับท่าน
ตรงนี้แหละพวกข้ามา
ทุกคนตอนนี้พรานหานก็ เดินไปสำรวจข้างหน้าอยู่นะ ผมที่ เหนื่อยและล้าตอนนี้ผม ขอพรานหานนั่งพักก่อนนะพรานหานก็ไม่ว่าอะไรเขาเข้าใจผมนะว่า ผม คงจะหมดแรงนะเดี๋ยวขอตั้งกล้องนั่งพักตรงนี้ สักแป๊บหนึ่งนะ ขอนั่งพักกันก่อนนะทุกคน เดี๋ยวยังไงก็รอพันหานกลับมานะก็จะเดินทางกันต่อตอนนี้พันหานก็เดินไปสำรวจอยู่ข้างบนนะ แล้วบรรยากาศก็ร้อนมากเลยนะตอนนี้ อบอ้าวไปหมดเลย พวกอาวงอาวุธก็เตรียมมาแล้วนะแต่อยู่กับพันหานนะฝากพันหานไว้พวกมีดอาคม ประทัดอะไรพวกเนี้ยก็อยู่กับพันหานไปหมดละ พันหานขอถือนะ เดี๋ยวเราก็ต้องนั่งรอพันหานกลับมานะแล้วก็เดินทางต่อพันหานขอไปสำรวจที่ข้างบนนั้นสักแป๊บหนึ่งนะ เหนื่อยและล้ามากเลยตอนนี้ คนเดียวผมว่าผมได้ยินเสียงพันหานกำลังเดินกลับมาละ เดี๋ยว
ชายกิจ
ครับท่าน
ตามลงมา
ครับ
ตอนนี้ เหมือนเองกับข้า จะโดนล่อให้เดินขึ้นไป ข้างหน้าไม่มีอะไรเลย
ครับท่าน
ไป ลงไปข้างล่างกันดีกว่า
พันหานก็บอกข้างบนเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ เหมือนเป็นทางหลอกนะ พันหานบอกให้เดินลงไปข้างล่างนะ ที่พันหานครับ ที่พันหานเดินขึ้นไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นทางตันใช่ป่ะครับ
ใช่ มันทำทางหลอกพวกเรา ให้พวกเราเดิน หมดแรงและเสียเวลา มันฉลาดจริงๆ
หัวมันดีมากเลยครับไอ้คุณเนี่ย
ใช่ มันลงทุน ทำทางหลอกพวกเรา ให้พวกเราเดินหลง เดินหมดแรงกัน มันเก่งจริงๆนะไอ้คนเนี่ย
ไอ้คุณนี้ มัน คือ ฉลาดจริงๆเลยนะท่าน
ไม่เป็นไร มันไม่ทำร้ายภรรยาเองแน่นอน
ครับท่าน ถ้าผมได้ยินท่านพูดแบบนี้ผมก็ดีใจนะครับ
เพราะมันต้องการสร้อย
ที่มันไม่ทำร้ายพระที่ภรรยาของผมครับ
มันต้องการสร้อยให้ครบสามเส้น
ครับ
ตอนนี้ มันยังไม่ได้แม้แต่เส้นเดียว เพราะครั้งที่แล้ว ไอ้เหล็ก มันก็ให้ของปลอมไป
ใช่ครับ พี่แฝดเล็กเขาทำสร้อยปลอมขึ้นมา
มันจะรู้หรือเปล่า ว่านั่นคือของปลอม ตามมานี่
ครับพระนาน
เหมือนข้า จะรู้สึกมีบางอย่าง อยู่ใกล้เรา อืม ตามมาชายกิจ
ครับท่าน
ระวังน้ำ
ครับท่าน พรานก็เดินขึ้นไปดูหาดูบริเวณข้างบนนี้ก่อนนะว่า สำรวจแล้วเจออะไรบ้างนะข้างบนนั้น
อืม เจ้าเห็นนั่นไหม
ครับท่านไหนครับเดี๋ยวผมเข้าไปก่อนครับ ผมคิดว่ามันจะไม่มีอะไรนะแต่ท่านบอกเห็นอะไรมั้ง
เองกับข้า
ไหนครับท่าน
จะต้องหาทางไปตรงนั้น ตรงที่มีหินลอยตรงนั้นเจ้าเจอไหม
อ๋อเห็นครับท่าน
เหมือนด้านหน้าจะเป็น หมู่บ้าน
ทุกคนเจอหินลอยนั่นไหม
หมู่บ้านอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
ทำไมเจอในร่องนี้ไหม พันห้ามพลอยขึ้นไปตรงหินลอยนี้ต้องหาทาง ไป
เราจะเดินไปที่หินลอยนั้น หาทาง หาทางไปที่หินลอยไป
ครับท่าน
เราจะรู้เบาะแสของมันโดยเร็ว
มันมีมันมีเหมือนมีบ้านหมู่บ้านเหรอครับ
เราเจอทางออกแล้วไป
เหมือนผมเจอเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับท่าน
ถ้าเราไปอยู่ตรงหินลอยนั่น เราจะเห็นได้ชัด ได้แล้ว
เนี่ยทุกคน
ใช้คิด
เดี๋ยวท่าน พาผมไปตรงหินลอยนั้นนะเขาบอกว่าเหมือนจะ
ไปทางทางไปตรงหินลอยนั่น
รู้เบาะแสอะไรสักอย่างนะ
ข้าเชื่อว่า ถ้าไปตรงนั้น จะได้รู้ ได้เห็น
ครับท่าน
เกี่ยวกับเบาะแสของขุน
นี่ก็ เริ่มจะมีหวังขึ้นมาแล้วนะ พันหันบอกว่าให้ไปตรงหินลอยเราจะรู้เบาะแสเพิ่มขึ้นนะว่ามันคืออะไรกันแน่ อันนี้ผมก็เหมือนจะ เสียงผม จะเหมือนดีใจนิดหน่อยนะแบบพูดอะไรออกมาไม่ถูกแล้ว
อามาชาคิด
ครับท่าน
น่าจะเป็นทางนี้นะ อืม ใช่ มันต้องใช่ทางนี้แน่ๆ อืม
นี่ป่ะครับท่าน
ไป ขึ้นไปตรง
นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง หินลูกนี้แล้วนะที่พันหารบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ย
มาเข้ามาชายกิจ
ครับท่าน
ไปไปแล้ว เข้ามาชายกิจ
ครับพันหาร
อืมเดี๋ยวก่อน
ครับท่าน
นี่ คน นอนด้านบนตรงหินลอย ใต้หินลอยเจ้าเห็นไหม
เห็นครับ
ข้าไม่รู้นะว่าเป็นใคร
โอ้โห
แต่ดูแล้วไม่น่าจะมี พิษสงอะไร
ครับท่าน เดี๋ยวกองเกยนะ
อืม
ท่าน พันหารเหมือนผมจะรู้จักนะ ผมคุ้นมากเลย
โอ้ เดี๋ยวนะ
ฮะ
มันพูดภาษาของเองไอ้กิจ
ครับท่านท่านเดี๋ยวผมขอ
เองมาสื่อสารกับมันสิ หามันว่าเป็นใครมาจากไหน เมื่อกี้มานั่นแหละ
เออมึงเจอทองนายอย่าเบยอะ
ไหนบอกเลย
เยอะมาที่เดินเนอะละผ้าเนอะ
โอ้โอ้ เมื่อกี้มานั่นแหละ
แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมขอขึ้นหินนี้ก่อนมันลื่นมากเลย
บอกมัน ถามว่ามาทำอะไรที่นี่ อย่าพออย่ามาพ้องอ่ะ
เขาบอกว่าขึ้นมานี่เดี๋ยวเขาช่วยนะ ท่านท่านครับเขาถามว่ามาทำอะไรที่นี่นะเดี๋ยวผมจะคุยกับเขากันนะครับ
ได้ เกมนั่นแหละ
อย่างเงี้ยอังคือกระเพรานะกระเพราที่อาเกะ พองกระเพรามันนองไปละเกินนะ นะเด้ออะที่จะลีโลเนินดับผ้าเนะ
ได้
แล้วเนเกเมื่อฉันแหละท้องอยู่อะไรมึงเจอ
เก อยู่ที่
ฮะ
ถามว่ามันเป็นใคร
เขาคือคนนี้ครับพันหารที่ ผมเคยเจอเขาที่ป่าแห่งหนึ่งเขาเป็นคนคอยซุ่มดักจับพวกสมิงครับ
อืมมันเป็นนายพรานใช่ไหม
ใช่ครับท่าน
งั้นมันก็เหมือนกับข้า
ครับตอนนี้
อาชีพเดียวกัน
อันนี้เขาบอกว่าเขารอดักซุ่มดูอยู่นะ เออมึงจะยองจ้องเนืองเหมยอะ
นั่นแหละ
ลูอูนะอูอูชอบบังลานะทุกคนเจอไหม นะผมซูมให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะถามคุณลุงคนนี้นะว่ามันคือหมู่บ้านใครนะ
ถามมันว่ามันรู้ไหม
ครับท่านฮะ
ว่านั่นหมู่บ้านอะไร อยู่ฝั่งโน้น
โอ้โห นูนก็มีนะ
ตรงนี้ก็มี
นู่นที่นู่นก็มีนะ
ถามมัน ว่ามันรู้จักไหม
เออมึงเจอ
เคยเข้าไปหรือเปล่า นั่นแหละ
ท้องยนเนเก้ฉันนั่นแหละเปลือตะว่องเลยท้องยนเนเกเดอเชอเนะ
ตะวันเบอร์
ฮะ ไม่เหรอ
แม่
พันหานครับ เขาบอกว่าตรงเนี้ย เป็นหมู่บ้านโจรนะแต่เขา บอกว่าไม่กล้าลงไปนะเขากลัวเหมือนกันนะ
ที่เจ้าไป
เขาก็กลัวนะเขาบอกเขาคอยอยู่ข้างบนนี้อย่างเดียวเขาไม่เคยลงไปข้างล่างนะ
งั้นก็แสดงว่า
ผมคิดว่า
เอ็งกับข้า เหมือนจะเจอหมู่บ้านของไอ้ขุนแล้ว
ผมคิดว่าเหมือนเป็นหมู่บ้านไอ้ขุนนะครับท่าน
พวกมันแยกตัวออกมาอยู่ภายนอก มันเคยอยู่เมืองลับแลมาก่อน
ครับท่าน
อืม ไอ้ขุน กูหามึงเจอแล้ว
เดี๋ยวพันท่านครับเราต้องหาวิธีลงไปที่หมู่บ้านนั้นให้ได้เลยครับ
ใช่ ตอนนี้ เอ็งกับข้าต้องเก็บแรงวางแผนให้ดี
ครับพันหาร อืมนะ
แล้วค่อยลงไปกัน
หมู่บ้านใหญ่นะกว้างมากเลยหมู่บ้านพวกมัน
จะหมู่บ้านของไอ้ขุนหรือหมู่บ้านโจร
ครับท่าน
พวกมันตั้งกลุ่มกัน เพื่อชิงความเป็นใหญ่ เอ็งถามไอ้นายพรานคนนี้ ว่ามันอยากจะไปกับพวกเราหรือเปล่า
เออมึงจะ เนมันลีแล้วเกยลีอังคูชุบพ่องลาเนะอังคูชุบเลอนะ
ไอ้ลีเอะ
พันครับเขาบอกเขาไม่ไปครับ
อืมไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราไปสองคนก็ได้ครับ
เราไม่บังคับมัน
ใช่ครับ
เจนะอาเกะ
ใช่
แต่ว่า อย่างน้อย เราก็ได้รู้เบาะแสของไอ้คุณ
ครับ
ว่าพวกมันกบดานอยู่ตรงนี้ ดูดิ ดู ภูเขาล้อมรอบไม่สามารถมองเห็นได้ง่ายๆถ้าไม่อยู่ที่สูง
ใช่เหมือนมันอยู่ในกลางหุบเขาเลยครับท่านพันหาร
เอ็ง ขึ้นไปบนนี้ บนหินก้อนนี้ ข้าจะส่งเจ้าตัวนี้ให้เจ้า ข้าให้ชายกิจ ขึ้นไปด้านบน เพื่อมอง ด้านบนไว้เห็นมาแค่ไหน
เหมือนมันมีแบบหลายหมู่บ้านเลยนะพันหาร
แล้วเอ็ง ล่าสัตว์ได้บ้างหรือยัง พรานกะเหรี่ยง นั่นแหละ เขาคงฟังข้าไม่ออกชายกิจ
ครับท่านนี้
ไม่เป็นไรทันที
นี่นะทุกคนเดี๋ยวผมพยายามให้ดูหมู่บ้านตรงนั้นก่อนนะ หมู่บ้านหนึ่ง ก็มีหมู่บ้านตรงนี้อีกหมู่บ้านหนึ่งครับท่าน
มันเอื้อกัน
เหมือนตรงนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆเลยนะแบบมีแค่
ใช่
หน่อยเดียวนะฮะ
มันรู้จักกัน มันแค่ใช้พื้นที่ให้มากที่สุด อืม ทีนี้ เอ็งกับข้า ได้รู้เบาะแสของไอ้คุณ ก็มีโอกาส ตามหาพระธิดาได้ง่ายขึ้น
ครับท่านเดี๋ยวเราจะ ไปหากันข้างล่าง
มันฉลาดมากเอ็งเห็นไหม ถ้าเราอยู่ข้างล่าง ที่ต่ำๆก็จะมองไม่เห็นหมู่บ้านของมันเลย
ใช่ครับ
แต่พอเรามาที่สูงๆเราจะเห็นได้ชัด ว่าหมู่บ้านของมัน อยู่ ไม่ไกลเกินเอื้อม มันฉลาดจริงๆ
งั้นพันหารครับเดี๋ยวผมขอปิดคลิปนี้นะทุกคนก็จะลงไปกับพันหารนะข้างล่างหมู่บ้านกัน